วันแรกๆก็จะประมาณนี้ครับ เรียงก้อนเสร็จแล้วยังไม่เห็นผลผลิต อย่าเพิ่งตกใจนะครับ รอเพียงไม่น่าจะเกิน 5 วัน ก็จะมีดอกมาให้เราได้เห็น นี่แหละครับ การเกษตรที่ให้ผลเร็วและแรง เพราะว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์มีคุณค่า สรรพคุณทางด้านโภชนาการ และด้านของคุณค่าทางยา โอ้โห นี่ออกมาเยอะเลยครับทีนี้ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ารับรองได้ว่าไม่ล้นตลาดแน่นอน ตลาดต้องการอย่างยิ่ง เพราะวันนี้ใครๆก็รู้ว่าถ้าบริโภคเห็ด สุขภาพร่างกายดีแน่นอน อ่ะ เราลองไปถามอากูเขาดูดีกว่า เพื่อความแน่ใจอย่าสรุปเอง เห็นไหมอากูก็ยังยืนยันว่าชัดเจน ถ้าอยากจะกินเห็ด กินเข้าไปแล้วสุขภาพดีแน่นอนครับ